อาสิเว้าสู่ฟัง
อืม
เอาว่าหันเว้าเรื่องข้างเนาะ
อืม
สมัยตะกี้กับอยู่หมอลำวงดังวงใหญ่อลังการพุ่นล่ะ
อืม
สมัยตะกี้
อืม
มันก็เว้าสุฉันน่ะเป็นคนหยาบคนมึน
เออบ่บอกกับฮู้
<laughs> กับของอ่ะ
โอ้ยหากินใส่คน
หยาบแท้
เอามันเป็นประหาร
เอา
เอามันเป็นประหาร
บังชาวบ้าน
เอาคือบ่มีผู้ใดเมืองเฮาบาน
เนี่ยเราอะไรเจ๊
มาแล้วมาแล้ว
ไล่ทิพย์เทียแล้วเนาะ
ได้ดูค่ะเขาว่าปันเสียงรถโทรกัน เขาว่า
ใครอยู่พรรคประชาธิปัตย์
เอออีหลี
พี่น้องเอ๋ยตอนเขาอยู่วงระเบียบว้าวจะออกปากจ่อย
นั่น ออกปากจ้อยหางเอ้ยคน
ข่อยอยู่หมอลำแต่ตะกี้ข่อยก็อยู่หมอลำแล้วก็เป็นคนขี้ดื้อขี้มึน
เออ
คือพอแต่งตัวปั๊มสิไปขึ้นออกฉากกันไหม
เออ
แล้วอยู่บนเวทีมันก็จะเห็นข้างหลัง
ไม่พ่อ
กลางทุ่งแม่อ้วน เราคือเรายืนอยู่บนนั่งร้านเวทีหมอลำ
ไม่กี่ไร่เพราะว่าคนเขากินรถผักกลม
เราก็จะมองเห็นที่สูงแล้วไฟแสงสว่างจากดวงจันทร์หรือว่าจากไฟหมอลำน่ะมันจะมองเห็นคนเดินไปไหนมาไหนแล้วเรายืนอยู่ที่สูงเหมือนเรายืนอยู่หอคอยนี่ไหม
ไม่ยัง
เขาก็เห็น
เห็นเบิดล่ะ
เอาเถ่าฟังบ่นี่
ฟังอยู่ครับฟังอยู่ฟังอยู่ คุยกับน้องๆก็อยู่อะไรนะไม่มีปัญหา
เครียดแล้ว
แม่จะเห็นจังซั่นจะดีจะดี
เครียดแล้ว
มันขึ้นอุราหูตัน
หนีไปหาอันมัน
อ้าว บานเบาเรือ ไปจอบเมืองเขาเพราะว่าเขาขึ้นไปถึงนางร้านแล้วเราแนมเห็น
อืม บอลที่หาตี
มันเห็นเบิดล่ะอยู่เทิงเวที
บ่บัน ผู้ใดจับกันจับคู่กันกับไปน้ำสุมทุ่มมุมใหม่มุมเมืองแล้วก็จับ
เออ
บานตีสอง
ว่าเฮียได้
เออ
มือตอนนั้นบ่มีฉากออก
เออ
ก็เลยช่วงหนาวหนาวหมอกกำลังลงแม่เจ้าของ
อืม
คันสิย่างไปเขาก็สิเห็น
อืม
อืม
บานขั้น หนึ่งเขาเห็นสองต่อเฟียงมันจะดังขอบแคบขอบแคบ
อืม
บ่ได้เรียนรอดอบ่ได้เรียนลูกเสือค่ะเพราะว่าร่างกายบ่แข็งแรงค่ะแต่ว่าวิชาทหารมาจากไหนไม่รู้
อืม
คานศอกไปจอบดูเขาเอากันคานศอกไปจอบมึงเขาเอากันคานไปคานไปอีกประมาณ200 เมตรนี่ละใกล้ฮอดแล้วไม่ดึบดับดึบดับดึบดับดึบไปแม่สิไปจอบมึงเขาพี่น้อง
ไปจอบเบิ่งเขา
ศอกข้างขวาข่อยดังแจ๊ะหลด
คือหยัง
ถึกขี้
เยี่ย แต่ขี้เกียจอะ
เอา ตั้งกี่เดือนว่าไปไหนเธอกินมังว่าขี่ถึงน้ำหมอกหนาวเธอกินมัง
แล้วก็ไม่ก็ติดตัว
คือมันจะเหนียวมันจะชุน
โอ้ยไหนบัน
เอา ไอ้อย่างก็ไปต่อก็ไม่ได้จะอย่างกับเพลงนั่นแหละคือไปหนาก็ไม่ได้
ถอยหลังกับว่าไหนเขาจะกิน
อะไรก็ไม่ได้ คือ
หาน้ำล้าง
บัตรเอี้ยก็ไม่ได้ที่ห้าก็ไม่ได้บัตรนี่คือญาติเขาได้ยินเพราะว่าเขากำลังเขาได้เขาเข็มกันใช่ไหม
กันผู้หญิงก็บ่ได้กระเทยกระเทย
ก็ บ่หูว่าไปกระเทยกับผู้หญิงผู้ชายแต่ว่าไปจอบ
โอ้ยังแจ๊ะเลยจี
เจ้าว่าคนหนาเหมือนบ่พี่น้อง
เจ๊จะได้บ้านเนี่ยเอา
ฮะ
หาเขาแล้วคนตี
กระถาจนเขาแล้ว จนขี่แห่งข้าศอก
มึงเหม็นจริง
อย่าจะกินเดือนเนาะ อย่า
เรื่องจริงเพราะว่าอยู่บนนั่งร้านเวทีหมอลำอยู่หลังเวทีเวลาจะขึ้นไปบนเวทีน่ะคือมันอยู่ที่
อืม
คือมันสูงไง อันนี้ไม่เท่าไหร่ฉากสุดท้าย 5:30
อืม
ไปจอบเหมือนกัน
จอบว่า
แล้วไปจอบแล้วไม่รู้ว่าตัวเองไปเหยียบอุนจิมา
โอ้โหอย่ากิน
แล้วฉากสุดท้ายเป็นฉากที่พระเอกถูกยิงตายแล้วทุกคนก็ต้องมานั่งร้องไห้เศร้าโศก
อืม
อยู่กับพระเอก
อืม
แล้วเราเป็นตัวตลกแล้วสนิทกับพระเอกไง
เออ
แล้วกูก็นั่งวงในแล้วก็มีตัวพระตัวนางนั่งทอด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 ไปเนี่ยแหมทุกคนก็ต้องมาก้มร้องไห้นะว่าหน้ามันกับรองเท้ากูอย่างเงี้ย
เออ <laughs> เป็นขีด
กูได้เหยียบขี้มา แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นคนเหยียบ
เออ
เอ้ยจะไปจะมาใจกับมึงหน้ามึงหลังเนาะเออบัดมูสิมานั่งดมละมินว่าจันง่วงปั๊บยาแล้วก็
เออ
ซอยซอยฮีมอยมิเฮาสวัสดีค่ะลำจบแล้ว เนี่ย
แม่นหยัง
เอาเจ้าของเขาสิเมียเราลากเขาเร็วๆลาก
โอ้ย
เจ้าของเขาจะไม่เรียกร้องคือเขาจะไม่เรียกร้อง
มีคิว ไม่เรียกร้อง
เร็วๆเจ้าของเขาจะไม่เรียกร้อง
ผัวมานำรถนะ
เออผัวมานำเลยนะ
เขาจะไม่เรียกร้องเลย
ถามเจ้าของเขาเนี่ยถามเจ้าของเขาได้นี่ เดี๋ยวถามเจ้าของเขาก่อนได้นี่
เอา เธอกะเธอไปทั้งพุ่นเธอกับเป็นลูกแหมมาทั้งเพจฉันไปรับเว้ยเธอไปรับให้ฉันแหม ไปพี่จิเมียละ
ครับพี่อย่างสวัสดีครับ
เอากูบ่ได้กินเบียร์น้ำสูงกูคือเมาบัดท่านี่
คือเมากับหมู
สวัสดีครับ